ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ คลิปนี้เราก็มาอยู่กับเซิร์ฟซูก้านะซูก้าสี่ เหมือนเดิม วันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง Random Box God นะฮะ กล่องฟาร์มนะ เอ้ย กล่องเติมนะ ถ้าจากการเติมโปรโมชั่น เก้าสิบ ถึง หนึ่งพัน นะฮะ เราจะมาเปิดกันนะฮะ กล่องนี้จะมีโอกาสสุ่มได้จุดสูงสุด เก้าจุดห้า นะฮะ ขอให้เกลือด้วยนะ โอ้โห แอดมิน ใจดีเกิน ยังไม่ทันสุ่มเลย เค็มซะละ จะอ่ะ มา จะเค็มสมชื่อหรือเปล่า ลองอะไร ยี่ไอสองร้อยกล่อง ไป กล่องแรกมีด ของสองคน อืม โอ้ โอ้โห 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 ไงล่ะ สามสิบกล่อง สามสิบกล่องแรกผ่านไป พึบ อือหือ อ่า สามสิบกล่องแรก ไงล่ะ สไน สองร้อยสี่สิบ damage มาหนึ่งกระบอก กล่อง ทิ้งก่อน ทิ้งก่อน พวกนี้ทิ้งก่อน จะพอแม็กแม็กกูจะทิ้ง ไอ้กลที่ผมทิ้งไปเมื่อกี้ก็ดีนะ เก็บก่อน เพื่อเอาไปลง พี วี พี นะ กระเป๋าเวลสี่ ห้าสิบช่อง ไอ้ตอบชุดอีกละ โอ้ มา ไปต่อ ไปรีวิวปืนนี่ก่อน ใช้แม็กอะไรอ่ะ เอส วี ดี นะ ใช้แม็ก เอส วี ดี มาลองดิ เออ รัวอยู่นะ สองร้อยสี่สิบ damage อ่า มันจะเป็นสีม่วงนะ ในกล่องอ่ะ ไป ไปต่อ ปึ๊บ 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 แท้แดม <laughs> เกลือจริงว่ะไอ้เหี้ย กล่องอะไรครับเนี่ย เกลือจัดประหลัดบอก อืม ของยิง ของลงยิงล้วนๆ ไป อีกยี่สิบ เปิด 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 เปิดไปก่อน ยี่สิบ เดี๋ยวบอกเต็ม ผมจะเปิดแบบไม่สุ่มนะ เฮ้ย จะไม่ดู ชึบ ปืน หกจุดห้า damage สามห้า ได้อยู่ ไม่แย่ ไม่แย่ ผมจะมีดวงได้ เก้าจุดห้า กับคนอื่นบ้างไหม ผมเห็นได้กันเยอะนะในกลุ่มอะ แบบเซตพันอะ เซตเก้าอะ เซตเวลเก้าอะ ออกเต็มเลย ไม่ผมไปได้วะ น้อยใจ น้อยใจจริงๆ วันนี้จะเอาเป็นลง พี วี พี นะ ยี่สิบกล่อง ยี่สิบกล่องเท่านั้น เอ่อ เคลียร์ของก่อนดีไหม เคลียร์ของกันดีกว่า ผมจะเก็บไว้แค่ที่มันเป็นของในกล่องนะ อันนี้ผม ผมจะเก็บหมดเลย มา กูจะตาย จะตายเฮีย กูจะตาย ไป โอ้ย กดผิด เปิบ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  เอาละ เก้าสิบกล่อง เก้าสิบกล่องนะ อืม เคปี เข้มปลีเลยจ้า เข้ม เออ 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 จะได้ร้อยห้าสิบก็ดีนะ แต่ แต่ผมมีเยอะมากเลย มีโคตรเยอะ ฟาร์มออกตุ่ม ไป ขอเวลเก้าได้ไหม สักชุดหนึ่งอะ เวลเก้า ขอเวลเก้า ได้พกมา damage ห้าสิบสี่ แรงจัดเลยพกเนี่ย แต่ผมไม่เล่นนะพกอะ ผม drop ทิ้งอะ เล่นไม่เป็น ไป หกสิบกล่อง ชึบ สกายี่สิบ สกายี่สิบนะ damage ห้าสิบ ขออนุญาต ทิ้งก่อนนะ มันเกะกะ ชืบชืบชืบ ชืบชืบเฮ้ย ผลเวลแปด ผลเวลแปด damage สี่สิบ ต่อต่อ มาหน่อยเว้ยเวลเก้าเว้ย อือหือไม่มาด้วย เฮ้ยห้าจุดห้าไอ้เวลสี่กู อ๋อขี้เกียจดรอป กล่องก็อย่างดีเลยอืม สองร้อยกล่องนี่เติมประมาณพันหนึ่งนะทุกคน เปิดแบบไม่ดูด้วยอ่ะ โอ้โห ร้อยแปดสิบ หัวเวล หัวเวลสี่เหรอ ถึงห้าสิบอ่ะ ห้ากล่อง ปึ๊บ เงียบกริบ สรุปนะทุกคนมาแค่ สี่อย่างนะฮะ ก็จะมี ปืน ปืนหมดเลยสี่กระบอก โอ้ พี่ก็จะเข็มไปไหนครับเนี่ย แต่ก็ถือว่าได้อยู่นะ เวลแปดก็ปืนห้าร้อยอ่ะ เออ อันนี้ก็ประมาณปืนสามร้อย ปืนร้อยห้าสิบอ่ะ อันเนี้ย อืมฮึ ผมว่าผมยังไม่พอว่ะ จะเอาอีกว่ะ เดี๋ยวผมไปเอาเพิ่มก่อน ไม่ยอมอ่ะ จะเอาอีกสักห้าสิบ เอ้ย จะเอาอีกสักสองร้อยกล่องว่ะ เดี๋ยวมาแป๊บนึงทุกคน มาเลยฮะทุกคน อีกสองร้อยกล่อง เอาดิ ชีวิตติดกาชาไอสัตว์ กูจะเอาอ่ะ กูจะเอาเวลเก้าอ่ะ เอาดิ ต่อทุกคน ไป เราต้องมาย่อท้อต่อความยากลำบากนี้ ผมเห็นในกลุ่มแม่งเปิด สามสิบ กล่อง ได้ตัว เก้าจุดห้า โอ้โห นี่จะดวงดีไปไหนอะ เปิดไปสองร้อยแล้วนะ เงียบกริบเลย นี่ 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 เปิดรัวๆ เปิดรัวๆ มาไหม ยังไม่มา ยังไม่มาด้วย ห้าสิบกล่องแล้วนะเฮ้ย เอาดี เอาดี โห เอาดี อ่ะฮือ จุก เจ็ดสิบกล่องทุกคน อือ เข็มแป๊ดเลย เหยียดเป็ด เข็มแป๊ด บอกแล้วว่าเข็มแป๊ดแป๊ด ฟอกไตได้เลย สมพรปากแอดมินจริงๆเลย นี่ ก่อนจะเปิดกล่องสาธุ เฮ้ย เฮ้ย มาตอนไหนวะ เย็ดเค อีกหนึ่งกระบอกว่ะ แต่ก็ยังไม่คุ้มทุนนะทุกคน จะเอาอีกอะ เนี่ย เรามีโอกาสเอ็กแก้ตัวอีก หนึ่งร้อยสามสิบ กล่อง ต้องมาแล้วแหละ ให้กูเหอะ ให้ฉันเธอหนุ่มน้อย ฉันขออีกแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ปืนทองก็ได้นะสไนทองนั่นน่ะ เจแท็กอะ นาเมจตั้งสี่ร้อยอันน่ะตัวนั้นน่ะ ดูดีกระเป๋าอะหืม ย้ายย้ายย้ายได้ทั้งหมู่บ้านเลยมั้งเนี่ย ดูดิกระเป๋ารัวๆไปต่อร้อยสามสิบ ฮะไปได้หรือเปล่ากล่องแดงแน่นอน มาอีกแล้ว เฮ้ยอะไรครับเนี่ย ขอแกลลิงได้ไหมอะไปฟาร์มอะ ถึงจะมีอยู่แล้วก็เหอะ เปิบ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 โอ้ my god เอ้า มีดมันจะให้กูไปแทงใคร สภาพ กระเพาะเต็มไปด้วยเกลือตอนนี้อิ่มเกลือจัดๆ <laughs> อิ่มเกลือจัดๆทุกคน โอ้เก็บของก่อนเยอะเกิน มา แปดสิบกล่อง แปดสิบแปดกล่อง ขอสักกระบอกอะ <laughs> อะไรวะ ก่อนห้าจุดแปดอีกแล้ว ไม่ใช่ห้าจุดแปดก่อนเวลแปด มีแล้วว่า ขออันใหม่ได้ไหมที่ยังไม่ซ้ำอ่ะ สกายี่สิบเอามาอีกแล้วมาอีกแล้วก็มีสองกระบอกแล้วเฮียปืนนี่ก็มีสามแล้วเพื่อน อย่าซ้ำได้ไหมล่ะ ใครวะ สองสองสองใครไม่รู้ ไปต่อ ไปต่อ โอ้ โอ้ my god โอ้ my god กล่องทอง
แอดมินที่รับ บี เอ เปล่า
ฮะ อะไรนะครับ
แอดแอดรับ บี เอ ใช่เปล่า
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้นี่ปะ
มียังไงอ่ะ
มีมีมี มีเออมีกี่บอกเองมีเต็มเต็มกระเป๋าอ่ะ
โอเคแป๊บนะแป๊บนะ ไอ้เหี้ย กูเค็มแป๊ดเลยเฮ้ยสี่สิบกล่องขอหน่อยเฮ้อะ
น่าจะได้เก้าบาทอะแอด
ได้ครับ
มามา
ทักเพจไปยังอันเนี้ย
ได้นะครับ
ทักเพจไปยังครับ
อัปเดตเหรอ
ใช่ใช่ทักเพจเออส่งเลขบัญชี
อ๋อ ได้ครับทักเพจไปแล้ว
โอเคครับ แป๊บนะ อ๋อ โอ้ my god โอ้โห ไอ้เหี้ยกูเกลือไอ้สัส ไงล่ะ ไงล่ะ กูทิ้งอ่ะกระเป๋ากูได้จนจนกูทิ้งอ่ะไอ้เหี้ย มีหน้าของแม่งแพงไอ้สัตว์เปิดยากชิบหาย เฮ้ย สามกล่อง เอือฮือจุก จุก อ่ะนะครับสรุปนะฮะสองไอ้สี่ร้อยกล่องนะ <laughs> สี่ร้อยกล่อง ได้แค่นี้นะฮะ ประมาณนี้ นี่ นี่ไม่เกี่ยว อันเนี้ย อันเนี้ย เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณเจ็ด เจ็ดกระบอก แปด แปด นี่ นี่ นี่อีกหนึ่งนะฮะ ก็ สำหรับใครอยากสุ่มนะฮะ สายกาชานะ แนะนำเลย แล้วคุณจะรู้ว่าความเกลือเป็นอย่างไร ก็ถือว่าได้เยอะอยู่ผมอะ บางคนอะเปิด สามสิบ กล่องได้ตัว เก้าจุดห้า ปืน เชแท็ก อย่างเงี้ย มันอยู่ที่ดวงจริงๆทุกคน ถ้าดวงดีก็คือ อิ่มอะ แต่ถ้าดวงเกินอย่างผมอะ ฟอกไตครับ เชิญโรงพยาบาลเลย ฟอกไต